สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับช่องตั้มหล่วยหล่าย chanel นะครับผม มื้อนี้สิมาต้มอึ่งครับสู่พี่สู่น้องกินครับผม ตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องเทศครับผม ก็ใส่น้ำลงไปครับผม เครื่องปรุงเราก็สิมีบักพริกนะครับผม บักพริกปิ้งนะครับ เอาไปย่างนะครับ พริกแล้วก็มี อันนี้สิเตรียมย่างอึ่งนะครับ ก็สิมีใบบักขามอ่อนนะครับผม แล้วก็บักพริกเผาเนาะ เอาไปจี่ บักพริกจี่ แล้วก็หอมจี่ครับ จั่งสิหอมครับ ตอนนี้เราทำการต้มน้ำให้มันร้อนนะครับผม ครับผม เดี๋ยวรอน้ำร้อนเราจั่งสิเอาอึ่งมานะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอึ่งกันได้เลยครับ อันนี้นี่คืออึ่งนะครับผม วิธีการให้เขาตายนะครับ เอาเกลือเนาะครับมาใส่ เอาเกลือมาใส่ ก็คือบ่ต้องให้มี นี่นะครับ เอาเกลือมาใส่ เขาก็สิตายเองครับผม ครับ นี่ครับ เอาอึ่งใส่แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ก็สิได้ประมาณนี้ครับ ก็สิมีต้มปลาเนาะครับเนาะ ต้มอึ่งนี่ครับ อึ่ง อันนี้อึ่งย่างเนาะ ก็นี่ครับผม ก็สิย่างอึ่งเนาะครับผม สิมีย่างอึ่งนะครับ ไว้กิน ประมาณนี้ครับผม ก็มาได้นะครับผม เชิญชิมได้นะครับผม ก็ต้มอึ่งเนาะ นี่ครับ ส้มเปรี้ยวพอดีครับ เนาะ ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง มาเด้อครับผม ต้มอึ่ง แซ่บครับผม ต้มอึ่งครับ ไข่ครับ ไข่ ไข่อึ่ง ไข่อึ่งครับผม อร่อยครับ เอา มานะครับ ต้มอึ่งครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ